สวัสดีครับ ผมนายพัสกร พรหมอินทร์ ม.3/4 เลขที่ 18 ครับ
ผมเด็กชายตะกุล อยู่ฉ่ำ เลขที่ 14 ม.3/4 ครับ วันนี้พวกเราจะพูดเรื่องภาษาถิ่นปักษ์ใต้ครับ
คำที่ 1 ขี้มิ้น
แปลว่าขมิ้นครับ
คำที่ 2 ลอกอ
แปลว่ามะละกอ
คำที่ 3 ไคล
แปลว่าตะไคร้
คำที่ 4 น้ำเต้า
แปลว่าฟัก
คำที่ 5 แตงจีน
แปลว่าแตงโม
คำที่ 6 แขบ
แปลว่ารีบ
คำที่ 7 อี้
แปลว่าจะ
คำที่ 8 ขี้หก
แปลว่าโกหก
คำที่ 9 ได้แหลงออก
แปลว่าสะใจ
คำที่ 10 พันพรือ
แปลว่าเป็นยังไงบ้าง ต่อไปคำที่ 11 นะครับ แปลเหล็กโคน
แปลว่าตะปู
คำที่ 12 ด้านเฉียง
แปลว่าเขียง
13 เลิน
แปลว่าบ้าน
14 หลบ
แปลว่ากลับ
15 น้ำชุบ
แปลว่าน้ำพริก
16 แหลง
แปลว่าพูด
17 ยานัด
แปลว่าสับปะรด
18 เกือก
แปลว่ารองเท้า
19 โม่
แปลว่าโง่
20 คุง
แปลว่าข้าวโพด